มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ สมมุติว่าวันหนึ่งไม่อยากสมมุติแบบนี้เอาฟังเป็นความรู้แล้วกัน มาตรา สี่สิบ ถ้าคุณติดโควิดขึ้นมาคุณมีสิทธิ์ในการรักษาสิทธิ์ของคุณที่คุณจะได้รายได้นะครับจากอะไรคุณจะได้เงินจากเงินทดแทนจากการขาดรายได้และแบ่งเป็นประมาณ สองสาม กรณีด้วยกันกรณีแรกเนี่ยมาตรา สี่สิบ ถ้าคุณติดโควิดนะครับคุณจะได้เงินทดแทนจากการขาดรายได้วันละสามร้อยบาทกรณีนี้คุณหมอจะต้องตรวจว่าคุณเป็นโควิดคุณพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital นะครับตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไปเอาหนึ่งวันคูณสามร้อยเข้าไปครับ คุณเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะได้นะครับกรณีที่สองครับ มาตราสี่สิบคุณหมอตรวจพบอ้าวคุณเป็นโควิดโรงพยาบาลเต็มหมดทำยังไงดีหมอวินิจฉัยให้คุณกักตัวที่บ้าน หลายๆคนที่เป็นสีเขียวนะฮะหลายคนกักตัวที่บ้านหรือว่ากักตัวในชุมชนตั้งแต่สามวันขึ้นไป คุณได้เงินทดแทนการขาดรายได้วันละสองร้อยบาท ไปคูณเอานะฮะว่าคุณจะได้เท่าไหร่และกรณีที่สามนะครับ ก็คือ เป็นเงินทดแทนจากการขาดรายได้เหมือนกันแต่ว่าเป็น ห้าสิบบาท ต่อครั้งฮะ คือกรณีนี้เนี่ยกรณีที่เป็นเลือกแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะสำหรับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบคือแบบนี้เนี่ยคือไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้มีคำวินิจฉัยจากหมอแต่ทีนี้คุณมีใบรับรองแพทย์รับรองว่าคุณป่วยเป็นโควิดและคุณหายแล้วคุณก็สามารถนำไอ้หลักฐานตรงนี้เนี่ยไปเบิกเงินกับประกันสังคมได้นะครับ นี่เป็นความรู้ที่คุณควรจะต้องมีนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบแต่มันมีเงื่อนไขสำคัญด้วยนะฮะฟังทางนี้นะครับว่าคนที่จะได้เงินทดแทน การขาดรายได้ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะต้องจ่าย ประกันสังคมมาตราสี่สิบมาแล้วสามในสี่เดือนก่อนที่จะเป็นโควิดนะครับ อ้าวไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้เป็นไปเบิกเงินไม่ได้นะครับคุณจะต้องจ่ายเงินมาก่อนสามในสี่เดือนก่อนที่คุณจะเป็นโควิดอ่ะอันนี้เป็นความรู้สำหรับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะครับ ไม่ใช่จะเอาเงินเยียวยาอย่างเดียวนะ สิทธิ์อื่นคุณยังได้นะครับคุณครับ แต่ก็ไม่อยากให้เป็นโควิดนะ